smartphone ปริศนาจากทาง OPPO ผ่านการรับรองจาก TENAA แล้ว มาพร้อมจอ 6.5 นิ้ว Full HD+ RAM 8 GB กล้องหลัง 4 ตัว สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดมาแจกครับ สุขสันต์วันช็อป 27 มีนาคม มีแต่ได้กับได้ฉลองวันเกิด Lazada ครบรอบ 8 ปี ช้อปกันให้สนั่นช้อปฉลองวนไปครับ ใครที่ออเดอร์ครบ 800 บาทขึ้นไปครับ ลดทันทีครับ 88 บาท แจกให้กับ 50 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปช็อปกันนะครับ ช้าหมดอดช็อปไม่รู้นะครับ smartphone ปริศนาจากทาง OPPO ผ่านการรับรองจาก TENAA แล้ว มาพร้อมจอ 6.5 นิ้ว Full HD+ RAM 8 GB กล้องหลัง 4 ตัว เรียกว่ามีข่าวมากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับ smartphone หลากหลายแบรนด์ ทั้งภาพหลุด ภาพ render ข้อมูลสเปค และล่าสุดครับก็มี smartphone รุ่นปริศนารุ่นหนึ่งครับ จากทาง OPPO ก็ได้มีข้อมูลบางส่วนหลุดออกมาก่อนแล้วครับ โดยเป็น smartphone OPPO ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า PDAM10 เพิ่งผ่านการรับรองจาก TENAA มาแบบสดๆร้อนๆเลยครับ smartphone OPPO ที่มีเลขรหัสโมเดล PDAM10 นี้ เผยโฉมตัวเครื่องพร้อมสเปคบนฐานข้อมูลของทาง TENAA ที่มีตัวเครื่องขนาด 162.0 คูณ 75.5 คูณ 8.9 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 189 กรัม หน้าจอแสดงผลแบบ Punch Hole จอเจาะรูกล้องหน้าครับที่มุมซ้ายบน หน้าจอมีขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด 2400 คูณ 1080 พิกเซล Full HD+ ฝาหลังไล่เฉดสีสะท้อนแสงสวยงามครับ ใช้ชิปประมวลผลแบบ Octa-Core ความเร็ว 2.0 GHz แต่ยังไม่ระบุชื่อรุ่นนะครับ ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้ไว้ที่ 128 GB กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวครับบนฐานสี่เหลี่ยมที่มีความละเอียด 12 ล้าน 8 ล้าน 2 ล้าน และ 2 ล้านพิกเซลครับ พร้อมไฟแฟลช LED ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,880 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว แต่ในตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลของชื่อจริงของ smartphone รุ่นนี้เผยออกมานะครับ แต่ได้ผ่านการรับรองจากทาง TENAA แล้ว ก็หมายความว่าจะต้องเปิดตัวเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบทีครับ